รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Smart Aging.
เราไม่ได้แบกโลกไว้คนเดียวเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดทำงานเราให้ดีที่สุด
อืม
อย่าทำตัวเป็นภาระกับคนอื่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการ Smart Aging สัปดาห์นี้ยังคงอยู่กับคุณกิตติ สิงหาปัดกับการพูดคุยในหลากหลายเรื่องราวความสุขของเขาค่ะ และนี่ก็คือบางส่วนของแง่คิดดีๆจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ
คือถ้าเราเจ็บป่วยมาคนหนึ่งเนี่ยมันเดือดร้อนกันทั่วเลยนะ
ครับ อืม
กลับมาบ้านก็คือมาบ้านโทรศัพท์ยังไม่อยากรับเลยอยู่บ้านจริงๆนะครับผมไม่เอางานมาที่บ้านครับ
ครับ
แล้วไม่เอาที่บ้านไปที่งาน
อืม
และในสัปดาห์นี้คุณกิติจะมีแง่มุมดีๆอะไรอีกนั้น ไปติดตามกันได้เลยค่ะ
กลับเข้าสู่รายการ Smart Aging นะครับในช่วง Smart Life ครับแน่นอนยังอยู่กับพี่กิตติ สิงหาปัดนะครับ
ครับ
ในช่วงนี้ครับพี่กิติครับเดี๋ยวเราคุยกันเรื่องเกี่ยวกับชีวิตและก็ไลฟ์สไตล์กันบ้างดีกว่า
ครับ
นะครับโอ้โหคุณผู้ชมเชื่อไหมครับนี่ 50 แล้วนะครับตอนนี้นะครับขอล้วงเคล็ดลับนิดนึงละกันเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายการดูแลตัวเองทำยังไงให้หนุ่มแล้วก็สดใสได้ขนาดนี้ครับพี่
คือนอกจากที่ไม่เครียดเมื่อคุยกันเมื่อตอนที่แล้วแล้วนะครับคือมีจิตใจที่เราไม่เครียดมันก็จะทำให้ผมคิดว่ามันทำให้ไม่มีสารด้านที่ไม่ดีกับร่างกายที่ทำให้ทำลายเราเองคราวนี้ต้องออกกำลังกาย
ครับ ครับ อืม
ผมเป็นคนเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็กเล่นกีฬาทุกอย่างตอนเด็กๆทุกอย่าง
อ่า ครับ ถึงขั้นเป็นนักกีฬาเลยไหมครับหรือว่าเล่นสนุกสนุก
เล่นเป็นนักกีฬาฟุตบอลเล่นเป็นนักกีฬาครับ
นักกีฬาด้วย ครับ
แต่พอโตมาก็ มาตีเทนนิส
ครับ
เทนนิสก็ตีมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าช่วงนึงก็ขาดไปเยอะ
อืมครับ
เทนนิสเนี่ย พอเราไม่ไปตีนานๆเนี่ยเราเริ่มไม่มีก๊วนเริ่มไม่คอร์ตแล้วไปจองเวลาที่เราต้องการตีไม่ได้
ครับ เรียกว่า ห่างหายจากกลุ่มกวนสังคมของเรา
ใช่ใช่ใช่ครับ เทนนิสก็คือตีน้อยลงเรื่องหลังเล่นมาตีกอล์ฟ
ครับ
เรื่องหลังนี้เล่นกอล์ฟเพราะมีก๊วนประจำกับพวกผู้ใหญ่ในช่องบ้าง
ครับ อืม
กับน้องๆกับเพื่อนๆสมัยมัธยมบ้างอะไรอย่างนี้ครับเพราะตีมาตีแล้วมันก็จะมีก๊วนอยู่ที่เราตีสนุกกันแล้วคราวนี้
ครับ อืม ครับ พี่กิติจัดสรรเวลาไงครับเพื่อไปเล่นกีฬาต่างๆแบบเนี้ย
คือช่วงหนึ่งเนี่ยเวลาผมจะซ้อมกอล์ฟเนี่ยผมไปส่งลูกตอนเช้า
อืม
ส่งเสร็จ ก็แวะสนามไดรฟ์
ครับ
8 โมง 9 โมงก็ไดรฟ์สักชั่วโมงนึงสมมตินะฮะ
กำลังว่างเลยนะตอนนั้นนะพี่นะครับ
ได้เหงื่อได้ สนามไดรฟ์กลางว่าง สัก3 ถาด 4 ถาดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นช่วงหนึ่งซึ่งเราก็เป็นเวลาซึ่งเราทำได้อยู่แล้วเพราะเราไม่มีติดอะไรถูกไหมครับหรือถ้าเราจะซ้อมทีหลังทีก็ผมก็เสาร์อาทิตย์เที่ยงก็ไปซ้อม
ครับ อืม ครับ
หลังๆซ้อมน้อยลงก็เล่นเลยก็จะมีก๊วนไปตีบางทีเสาร์หรืออาทิตย์เนี่ยก็ตีประมาณ 3-4 ชั่วโมงเศษๆ5
อืม
ชั่วโมง
ครับ
คือการเล่นกอล์ฟเนี่ยมันไม่ใช่กีฬาที่ต้องใช้เงินทองมากมายนะครับบางคนสมัยที่ผม
อืมโอ้บางคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไฮโซหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ
สมัยผมยังไม่เล่นเนี่ยผมรู้สึกโอ้โหเฮ้ยตีกอล์ฟมันต้องใช้เงิน
ครับ อ๋อ
ไม้ชุดหนึ่งเท่าไหร่
ต้องเป็นระดับผู้ใหญ่แหละถึงจะเล่นได้อะไรอย่างงี้
แล้ว ใช่ใช่ เดี๋ยวนี้
ครับ
หมอครับไม้กอล์ฟอุปกรณ์กอล์ฟถูกมาก
อืม
มือสองนี่2-3 พัน
ครับ
4,000 คุณตีได้แล้ว
เอามีแล้วเหรอครับเดี๋ยวนี้
คุณไปกินเหล้าทีหนึ่งหมดไป 3-4 พันสมมุตินะฮะ
เออจริงนะผมว่านะ
คุณไปเข้าเที่ยวอย่างอื่น
ครับ
เปลืองผมยืนยันว่าเปลืองกว่าเล่นกีฬาเด็ดขาด
อืม
กอล์ฟเนี่ยถ้าคุณไปเล่นเราก็เล่นสนามในสนามในกรุงเทพเนี่ยสนามทบสนามทูปะเตมีสนามอะไรที่เป็นสนามราชการเนี่ยนะ
ครับ อืม เยอะนะประเทศไทยเป็นประเทศที่กอล์ฟนี่เยอะมากนะครับสนามกอล์ฟเนี่ย
คุณ แล้วถูกที่สุดในโลกครับ
อืมครับ
คุณก็ตีหลักไม่ถึงพัน
ครับ
แล้วเดือนหนึ่งคุณไม่ได้ตีทุกวันคุณตี3วัน4 วันแล้วคุณซ้อมใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ไม่เป็นกีฬาที่ใช้เงินมาก
อืม ครับ
แบบที่เราคิดมาตั้งแต่ต้น
เออ
แล้วการคือเราไปเล่นกอล์ฟบางทีมันได้สังคม
ครับ
คนอื่นได้สนุกได้รีแลกซ์
อืม ครับ
เล่นกอล์ฟไปได้คุยธุระได้คุยอะไรกันไปหยอกล้อกันไป
อืม อืม
บลัฟกันไป
ครับ
เสร็จแล้วคือมันได้เพื่อนอ่ะมันเป็นกีฬาที่มันผ่อนคลายด้วยในแง่หนึ่งไม่ได้เอาชนะค้าคานกันแบบ
ครับ อืม
เครียดแบบแล้วกอล์ฟเป็นกีฬาที่อยู่กับตัวเองแข่งกับตัวเองลูกของเราเราก็ตีของเราไปเองคนอื่นไม่มีผลต่อเกมของเรา
อืม ครับ อืม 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 ครับ
แล้วมันใช้สมาธิได้แก้ปัญหาได้อะไรพวกนี้
ครับ
ผมไปเรียนรู้ว่าไอ้เกมกอล์ฟนี่มันเป็นกีฬาที่มันได้มากกว่ากำลังกาย
อืมผมเห็นต้อง
แล้วสนามกอล์ฟก็อย่างที่เราเห็นแบบอย่างเงี้ยต้นไม้เขียวๆลมพัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอากาศดีสูดอากาศได้เต็มปอด
ครับ ครับ
ผมว่ามันก็เป็นกีฬาที่เหมาะกับ
อืม
พออายุอย่างเราแล้วเนี่ย
อาจจะเป็นเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเคยที่ผมเคยสัมภาษณ์มานะครับที่เคยได้คุยในเพื่อนๆหลายๆคนที่หันมาเล่นกอล์ฟเนี่ยบางคนที่ทำงานในที่แคบๆตลอดเวลา
ใช่ครับ
เขาอยากจะมีที่กว้างๆนะครับหลายๆคนก็มีเหตุผลอื่นๆอย่างที่พี่กิติบอกเหมือนกันสำหรับตัวพี่กิตินะครับคิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เป็นเสน่ห์ของกีฬากอล์ฟที่พี่กิติแบบอินมากๆตอนนี้
อ่าฮะ มันเป็นกีฬาซึ่งไม่เครียด
อืมครับ
คือบางทีบางหลุมจะเครียดนะครับ
ครับ
ตีไปเอ๊ะทำไมตกน้ำวะไม่คือ
ครับ
ก็เครียดแป๊บเดียว
เออผมเห็นบางคนเครียดนะโอ้โหทุบไม้อะไรพวกนี้
ใช่ใช่ใช่ครับ <laughs> ก็ต้อง มันก็เป็นกีฬาที่สอนว่า
อืม
เพื่อนร่วมก๊วนเนี่ยเราไปตีเราต้องถือว่าเพื่อนคนไหนเครียดมากเนี่ยเพื่อนไม่สนุก
ครับ อ๋อเออใช่
แคดดี้ก็ไม่สนุกด้วยไปด่าแคดดี้ดุแคดดี้ตัวเอง
ครับ โอ้ยจะช่วยอย่างนี้ได้ไงได้ได้อะไร
พัตต์ไม่ลงไปด่าแคดดี้ก็มีโกรธแคดดี้ใช่ไหมครับมันก็ไม่ใช่ที่ไม่ใช่เรื่องแล้วแต่
ครับ มันเห็นนิสัยคนเหมือนกันนะพี่
ใช่ครับ
ในกีฬานี้ใช่ไหมครับ
กอล์ฟนี่เป็นกอล์ฟเป็นกีฬาที่บอกนิสัยคนเลย
โอ้โห
ใจร้อนก็อยู่ที่กอล์ฟนี่แหละ
ครับ
เอาเปรียบก็บางทีเอาเปรียบก็อยู่ในกอล์ฟพอตีตกก็นะเอาตีนเขี่ยออกมา
ครับ อ่าแอบโกงนี่เหรอ เออเนาะ
<laughs> เพราะเพื่อนไม่เห็นนี่เดินไปเข้า
ครับ อืม
หาลูกไม่เจอ
โอ้
ลูกอยู่ใต้ต้นไม้บางทีไปเขี่ยออกมา
ครับ
ก็ได้ไง
มองซ้ายมองขวา
ก็ได้ไงถ้าจะทำใช่ไหมครับ
ครับ
กีฬากอล์ฟเนี่ยเป็นกีฬาที่วางแผนคุณจะตี4ช็อตคุณจะช็อตแรกคุณจะไปไหนช็อต2ตีหลบไปทางไหน
ครับ อืม ครับ
ถ้าตกทรายคุณจะขึ้นทางไหนมันเป็นการแก้ปัญหาแล้วก็
อืม เออเป็นการวางแผนนะเหมาะกับนักบริหารเลยทีเดียว
แล้วเป็นกีฬากอล์ฟมันเป็นผมว่ากีฬาอย่างเดียวมั้ง
ครับ
ที่โปรเล่นกับ amateur ได้
เออ
ถ้าเทนนิสเนี่ย ถ้าหมอไปเล่นกับโรเจอร์เฟเดอเรอร์เนี่ย
โอ้โหมีปัญหาแน่นอนครับไม่ต้องถึงโรเจอร์แล้วครับ
เกมศูนย์เลยครับ
<laughs> แค่คนนี้แค่พี่ผมก็อาจจะแย่แล้วครับ
เกมศูนย์นะครับ
ครับ
เขาเสิร์ฟใส่เราเนี่ย
อืม
เรารับไม่ได้เลยครับถ้าเขาจะทำให้เรานะครับ
ยืนนิ่งเลยยืนยิ้มอย่างเดียวนะครับ
ยืมยิ้มอย่างเดียว กอล์ฟเนี่ยผมว่าถ้าผมเล่นกับไทเกอร์นะ
ครับ
ผมต้องมีหลุมที่เสมอไทเกอร์
โอ้โห แบบนี้เรียกได้ว่าฝีมือไม่ธรรมดาเลยนะคะ ช่วงหน้ามาติดตามการหวดวงสวิงของคุณกิติกันต่อ สักครู่เดียวค่ะ กระแสการบริโภคเคลกำลังเป็นที่นิยมมากไปทั่วโลกค่ะ เมื่อดาราดังจากฮอลลีวูดต่างนิยมรับประทานผักชนิดนี้ ไม่ว่าจะเป็นกวินเนธ พาลโทร เควินเบคอน ไฮดี้คลุม ซึ่งก็เพราะว่าเคลอุดมไปด้วยวิตามินนานาชนิด ทั้งวิตามิน A และวิตามิน C ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายในทุกระบบ นอกจากนี้เคลยังให้แคลอรี่ต่ำ มีใยอาหารสูง ไม่มีไขมัน เป็นผักที่ดีต่อระบบย่อยอาหาร มีโฟเลตและแมกนีเซียมสูง รวมทั้งยังมีธาตุเหล็กสูงกว่าเนื้อวัวซะอีกค่ะ และก็ยังมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์ มีแคลเซียมที่สูงกว่านมวัว ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล และก็ยังเป็นผักที่ช่วยล้างพิษได้อย่างดีเยี่ยม ประโยชน์มากมายขนาดนี้ จึงทำให้เคลกลายเป็นผักที่ได้รับความนิยมในการรับประทานสูงมากจริงๆค่ะ ถึงแม้ว่าในบ้านเราจะหาเคลรับประทานได้ยาก แต่เราก็ยังมีผักคะน้า ซึ่งถือว่าเป็นผักที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารหลากหลาย และก็ให้ประโยชน์ได้ไม่น้อยไปกว่าเคลเลยเช่นกันค่ะ ฟังคุณกิติเล่าเรื่องของกอล์ฟกันไปแล้ว เพื่อให้คุณผู้ชมเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามีกติกาของกีฬาแบบง่ายๆมานำเสนอกันด้วยล่ะค่ะ กอล์ฟคือกีฬาหรือเกมประเภทบอลชนิดหนึ่ง ซึ่งผู้เล่นใช้ไม้หลายชนิดตีลูกบอลให้ลงหลุม ซึ่งการนับคะแนนจะดูจากที่ผู้เล่นพยายามตีลูกลงหลุม ในจำนวนครั้งที่น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งใครตีได้น้อยครั้งที่สุดในหลุมนั้น ก็จะทำให้ได้คะแนนที่ดีที่สุดไปค่ะ
อาก็จริง
ไทเกอร์ไม่ชนะผม 18 หลุมแน่นอน ผมต้องมีหลุมที่พาเขาก็ต้องพา คือเขาไม่ได้เบอร์ดี้ทุกหลุมแน่นอน เพราะว่ามันมีแฮนดิแคปนะครับ
ครับ ครับ
นอกจากแฮนดิแคปแล้วเนี่ยมันมี tee off มันก็จะมี4 tee
ให้เราเลือกระยะ
ผู้หญิงอยู่นู่นครับ เด็กอยู่นู่น
อา
ผู้หญิงอยู่นี้
ครับ
amateur อยู่นี่แท่นโปรอยู่นี้
ครับ อา
นี่
เขาคิดมาให้แล้ว
คิดมาให้แล้ว
เออ
มีแฮนดิแคประบบแต้มต่อมาให้แล้ว
ครับ
แล้วเล่นได้ยันอายุ 70-80 ไปดูสนามทบหรือเนี่ย
ครับ นะ
ทหารที่เกษียณแล้วนะ
อืม
70ไปตีกอล์ฟกัน
ครับ
ห่อข้าวไปกินกันครับพวกอาหารเกษียณเนี่ย
เออ ใชๆๆ
แล้วคุยกั่นกระนุ้งกันนี้มีความสุข
เป็นสังคมในวัยเกษียณนี่ต่างหากได้ทุกวัยจริงๆพอพูดแล้วผมมีอยู่ท้ายรถผมไปเลยดีกว่าวันนี้
โอ้เป็นสังคมของเขาที่ เป็นสังคมที่น่ารักมากนะฮะพวกนี้ครับ
<laughs> เริ่มกลับไป drive ใหม่เลยนะครับ
แล้วมาดวลกัน
โอ้โหดีเลยครับพี่โหฟังดูเป็นไงครับคุณผู้ชมครับกอล์ฟเนี่ยนะเป็นกีฬาที่ลึกซึ้งมากๆนะครับมีมุมคิดมากมายเลยจากพี่กิตินะครับนอกเหนือจากเรื่องของกีฬาแล้วนะครับที่พี่กิติเนี่ยอินมากๆนะครับเป็นคนที่ชอบเสาะหาซื้อของหรือชอบไปเดินเล่นดูของดูประสบการณ์อะไรใหม่ๆด้วยเหมือนกัน
ครับ คือผมเนี่ยเป็นคนติดสวนจตุจักร
เนี่ยเหรอครับตรงเนี้ยเหรอครับ
ติดตลาดนัดจตุจักรเนี่ย แล้วไม่ใช่ผมนะบ้านผมด้วยเมียผมด้วยคือ
ครับ ไปดูอะไรครับพี่ผมไปถึงผมก็เจอแต่สัตว์เลี้ยงกับต้นกล้วยไม้นะครับ
เอ้ย
<laughs> ผิดซอยหรือเปล่าหรือว่าไง
ผิดซอยผิดซอยผิดซอย
ครับ
คืออย่างนี้ผมเนี่ยคือเป็นคนที่ไม่ใช่ชอบว่าจตุจักรอย่างเดียวนะผมไปเมืองนอกเนี่ย
ครับ อืม
ผมมักจะไปเมืองนอกที่มัน
เออพี่ชอบไปไหนเวลาไปเมืองนอกครับ
ไปให้มันเป็นเสาร์อาทิตย์
ครับ
แล้วจะไปเจอพวก flea market
อ๋อตลาดเปิดท้ายขายของเก่า
หรือพวก ตลาดเปิดท้ายตลาดของเก่าเมืองไหนมีแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
ผมจะต้องเช็คในตารางว่าเอ้ยเมืองนี้มันมีตรงนี้ไหม
ครับ
ผมชอบไปเดินแบบนี้มันเป็น relax นะครับมันพักผ่อนนะครับ
อืม ครับ
แทนที่เราจะไปมันพักผ่อนมันมีหลายรูปแบบนะจะไปดูหนังฟังเพลงจะไปต่างจังหวัดไปแต่ว่าการเดินจตุจักรของผมเนี่ยเป็นการพักผ่อนอย่างสำหรับผมนะเป็นการพักผ่อน
ครับจริงครับ ครับ
หรือมีตลาดนัด แบบอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเราไม่ได้ตั้งใจไปซื้อของนะครับ
ครับ
เป็นการตั้งใจไปเดินดูคน ไปเดินดูของ
อืม อืม
อาจจะไม่ซื้ออะไรก็ได้แต่ว่าไปดูเอ๊ะเขาเอาอะไรมาขายเอ๊ะมันมีอะไรบางทีก็มีคนเล่นกีตาร์เล่นดนตรีอยู่มุมโน้นมุมนี้ไปนั่งฟังเขาสักสองเพลงก็เดินต่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ อืมจริงๆแล้วเหมือนกับการพักผ่อนและความสุขมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับพี่มันเป็นอะไรที่อยู่ที่ใจของเรานะครับอย่าทำให้ทุกอย่างเป็นเรื่องยากนะทำให้ความสุขมันเป็นเรื่องง่ายผมว่าชีวิตก็จะดีขึ้นเยอะเลย
คือผมบอกถึงความสุขบางทีมันวัดกันเนี่ย
ครับ
คนเราเนี่ยวัดเราได้มีความสุขผมเนี่ยผมพูดได้เลยว่า
ครับ
เนี่ยผมเป็นคนแบบเนี้ยผมไม่เครียดผมว่าผมพูดได้มีความสุข
ครับ
บางทีความสุขของแต่ละคนเนี่ยมันก็ต่างกันแต่ว่าต้องถามตัวเองว่าเราพูดได้เองไหมว่า
ครับ
เฮ้ยเรามีความสุขจริงๆ บางคนอาจจะแกล้งมีความสุขก็ได้
<laughs>
แกล้งเข้าสังคมแบบนี้ก็ได้แกล้งทำนู่นทำนี่ก็ได้โดยที่แต่ต้องถามตัวเองว่าเฮ้ย
นะ ครับ อืม แต่สุดท้ายก็อยู่ที่ตัวเรา
แล้ว
ถูกไหมครับ
คุณของจริงหรือเปล่า
ครับ
คุณจริงหรือเปล่าถูกไหมครับ
อืม
วิธีการที่คือนอกจากอันนี้แล้วเนี่ย ผมก็ชอบดนตรี
ครับ
ผมไปนั่ง คือก็ชอบฟังเพลงอะตั้งแต่เด็ก
ครับ
ผมเพิ่งไปอ่านเจอใน Reader Digest มันอันหนึ่ง
อืม
มันเป็นเรื่องว่าวิธี boost your brain
อืม
หมายว่าวิธีทำให้สมองเรา
การกระตุ้นความฉลาดและสมองนะครับ ผมเป็นเทรนด์เลยนะครับของเรื่องสุขภาพ
ว่าให้สมองเราเนี่ยมัน fresh ตลอดเวลา
ครับ
มันไม่ล้าไปเนี่ย
ยังไงครับพี่
มันมีอยู่ข้อหนึ่งไงว่าไปอ่านเจอว่าการฝึกอะไรใหม่ๆ
อืม
อะไรซึ่งมันเป็นการใช้ฝีมือนะ
เอาผมเชื่อเรื่องนี้นะ อืม
สักอย่าง
ครับ
มันจะทำให้สมองเราเนี่ย มีความจำขึ้นมาใหม่หรือเป็นใหม่อยู่ตลอดเวลา
ครับ อืม
ผมเชื่อผมก็ใช่เลย
อืม
ผมเริ่มไปฝึกตีกลองไง
อันนี้ไม่ได้เล่นแต่เด็กอะครับกลอง
ไม่ได้เล่นนี่เพิ่งมาตีเนี่ยตอนเพิ่งมาตีเนี่ยปีสองปีมานี่
ครับ อ่ะจริงอะ <laughs> เฮ้ยใช้ได้เลยนะเออเออ
คนบอกเฮ้ยพี่อายุ 50พี่ไปหัดตีกลองเหรอบอก
เออเออบางคนจะชอบพูดแบบนี้เฮ้ย
ก็นี่ไง
อายุขนาดนี้เราไปเรียนทำไมมีแต่เด็กเขาเรียนกันอะไรอย่างเงี้ย
ผมไปอ่านเจออันนี้ไงว่า ในชีวิตคุณเนี่ยเช่นคุณอยากจะไปหัดซ่อมรถก็ได้นะ
ครับ
แต่ขอให้มันเป็น skill
อืม
ใหม่อันหนึ่งในชีวิตที่คุณไม่เคยทำมาก่อน
ครับ
ไปฝึกตอนต้นไม้นะ
อืม
ไปฝึก ซ่อมรถ
ครับ
ฝึกต่อตู้
ครับ
ฝึกเลื่อยไม้อะไรขอให้มันมี
อืม
skill แบบอย่างเงี้ย
ครับ
ปีละอย่างหรือปีละอย่างสองอย่างคือให้มันชีวิตคุณไม่เคยทำมาเลย
อืม ใช่ใช่
จะทำให้สมองเราเนี่ยเกิดการเรียนรู้ใหม่
ครับ
อย่างเช่นผมไปตีกลองเนี่ย
ครับ
คุณก็ต้องมาฝึกใหม่ถูกไหมครับ
ครับ
จังหวะ
มันเป็นสมองส่วนที่พี่ไม่ได้ใช้แน่ๆในเรื่องปกติ
ตี ไม่เคยใช้มาเลยในชีวิตไอ้แบบเนี้ย
ครับคงต้องถามแล้วล่ะตั้งใจจะเรียนอะไรใหม่เพิ่มบ้างครับปีนี้ครับ
นี่คิดไว้ในใจเพราะว่าอย่างกีตาร์เนี่ยผมเล่นก็ใช้วิธีเล่นแบบครูพักรักจำนะฮะแล้วก็
เออ ครับ ก็คือเล่นอยู่แล้วนิดๆหน่อยๆแกะเพลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
เปิดหนังสือเพลง ผมเห็นเพลงหมอโอ๊ต
ครับ
หมอโอ๊คดังซื้อกุหลาบให้ตัวเองเนี่ยผมก็
อืม อ๋ออย่างนั้นเลยครับ
<laughs> เอาหนังสือเพลงมาเปิดคอร์ดก็เล่น
ดีใจนะเนี่ยครับ
<laughs> ผมก็เล่นได้ผมก็ร้องได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าตอนนี้
ครับ อ่า
อยากจะฝึกกีตาร์แจ๊ส
เฮ้ยพี่เอางั้นเลยเหรอ
โทรไปหาเพื่อนผมให้เพื่อนผม
มันยากนะผมเห็นคือเขาเล่นกันเนี่ย
ใช่ผมโทรไปหาเพื่อนว่าเฮ้ย
ครับ
รู้จัก ครูกีตาร์แจ๊สสักคนไหมดังๆเฮ้ยเขาบอกเฮ้ยอย่าเพิ่งไปพิษขนาดนั้น
ครับ อ่า
ไอ้หาครูหาไม่ยากหรอก
ครับ
เพราะว่าเขามีครูสอนทั่วไปแต่ว่าถ้าเราไปเรียนเนี่ยเราจะมีปัญหาว่าเราไม่มีเวลาฝึก
อืม ครับ
สมมติไปเรียนอาทิตย์นี้ครูจะให้การบ้านมา
ใช่
ก่อนจะเจอครูครั้งต่อไปคุณต้องทำของการบ้าน
ต้องมาส่งกันบ้านต้องเล่นโชว์ให้ดู
คือถ้าเราไม่มีเวลามันจะไม่ได้ผลเพราะว่ากลับไปหาครู
ครับ อืม ครับ
ก็จะไปเดิมๆ
ใช่
ครูบอกว่าเพื่อนบอกว่า คุณไปที่ YouTube เลย
ครับ
Key Easy Jazz หรืออะไรพวกเนี้ย
ครับ เออ
แล้วมันจะมี คลิปที่เขาสอนง่ายๆนั่งฟังก็เลยคิดว่าเนี่ย
ครับ
จะเริ่มฟัง
อ๋อนี่เรียนกับอาจารย์ยูทูบเหรอครับ
ฝึกเบื้องต้น กินอาจารย์ YouTube
<laughs> ครับ
นั้นมันดีนะฮะ
เออผมว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีครับ
เขาจะทำช้าๆให้ดู ทำช้าๆให้ดูทุกอย่างเลย
ครับ
แล้วมันจะเป็นแบบ
อืม
lick ง่ายๆบอกว่ามือแจ๊สใหม่ๆต้องเล่น
ครับ
lick นี้ก่อนอะไรเงี้ยนะครับคอร์ดพื้นฐานสเกลพื้นฐาน
อืม อืม
เราก็ดูไปก่อนแล้วก็มาเล่นตามเนี่ยเลยคิดว่าปีเนี้ย
ครับ
จะเริ่มฝึกอันนี้ใหม่ซึ่งเราไม่เคยทำมาก่อน
อ่า
ก็จะเล่นแต่ไม่คิดว่าจะเก่งนะครับไม่คิดว่าจะต้องเล่นไปโชว์ใครแต่ว่า
ครับ ครับ อืม คือไม่ได้กดดันไม่ได้เครียดกับมัน
เล่น ใช่ครับเล่นเพื่อให้เล่นเป็นแล้วเล่นฟังคนเดียวเล่นเพื่อนถ้าเพื่อนขอให้โชว์เล่นฟังสักเพลงอาจจะเล่นให้อย่างนี้แค่นี้ได้
นะครับ ครับ ครับ
แต่ว่ามันเป็นการ ฝึกสมองเรา
ครับ
ปีนี้ฝึกอะไรสักอย่างใหม่ หรือ ครึ่งปีหรือปีหน้าฝึกอะไรสักอย่างใหม่ที่มันเป็น skill
อืม ครับ
ทำให้สมองมันได้รับการกระตุ้นตลอดเวลาเนี่ยอันนี้จะเริ่มทำใหม่ปีนี้
โอ้โห ครับ โอ้โหครับผม
ได้ผ่อนคลายด้วยอะไรด้วย
โอ้ผมว่าเยี่ยมไปเลยนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะที่ผมว่าไม่ได้มีคนทำบ่อยนัก
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีผลงานวิจัยเยอะมากที่กล่าวถึงเรื่องนี้นะครับเป็นไงครับคุณผู้ชมครับเห็นมุมมองของพี่กิติแล้วนะครับจะเห็นเลยว่าความสุขและก็สุขภาพที่ดีเนี่ยอย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่นะพี่เนาะแค่เรามีการวางแผน
ครับ ครับ ฮะ
ใช่ไหมครับแล้วก็จัดการให้มันถูกต้องนะครับแล้วก็แค่ว่าเปิดประสบการณ์ของเรานะด้วยวิธีง่ายๆนี่แหละที่ใกล้ตัวเราคงจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับเราไปติดตามทริปแบบ
ครับ ครับ
Exclusive สุดพิเศษนะครับว่าวันว่างๆของพี่กิติเนี่ยจะไปทำอะไรบ้างใน Smart Aging ช่วงหน้าครับสักครู่เดียวครับ
หนึ่งในการ anti aging ที่สำคัญของคนเราก็คือสมองค่ะ เพราะสมองก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องดูแลรักษาให้อ่อนเยาว์เช่นกัน โดยใช้หลักการที่เรียกว่า Reboot Your Brain โดยงานวิจัยจากนิตยสาร Reader's Digest ในประเทศแคนาดา ได้บอกวิธีการทำให้สมองอ่อนเยาว์เอาไว้ว่า เราจะต้องทำสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อน โดยเปลี่ยนแปลงการทำในสิ่งเหล่านั้นอยู่เสมอ เมื่อได้หัดหรือเรียนรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่งสำเร็จแล้ว สมองก็จะเกิดการเรียนรู้ในสิ่งใหม่ มีพัฒนาการและการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสมองและร่างกายของเราในสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น เช่น การหัดเล่นดนตรีที่ไม่เคยเล่นมาก่อน การฝึกทำอาหาร การอ่านหนังสือเล่มใหม่ หรือแม้กระทั่งการออกไปเที่ยวในที่ซึ่งไม่เคยไป ซึ่งช่วยให้พัฒนาการของสมองเรานั้นไม่หยุดนิ่ง เกิดความคิดสร้างสรรค์ และไม่ล้าไปตามวัยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะและช่วง Smart World ค่ะกับดิฉันเก๋ชลดาเมฆราตรีค่ะเพราะว่าความประทับใจนะการท่องเที่ยวนะคะ การใช้ชีวิตสุดพิเศษ Exclusive แบบไม่เหมือนใครนะกับเหล่าเซเลบริตี้คนดังที่เป็นแขกรับเชิญของรายการของเรานะคะ และแน่นอนค่ะวันนี้เก๋เป็นตัวแทนนะของพี่กิตติ สิงหาปัดนะคะสุภาพบุรุษที่ต้องบอกว่าอยู่เบื้องหลังเลน การอัปเดตข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมงนะแต่วันนี้ค่ะต้องบอกว่ากิจกรรมยามว่างของพี่กิติในแง่มุมไหนบ้างแล้วก็ตามกันมาเลยค่ะ ถ้าพูดถึงตลาดนัดจตุจักรนะคะต้องบอกว่าตลาดนัดจตุจักรบ้านเราเนี่ยถือว่าเป็นตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดนะคะเป็นอันดับที่4นะของโลกกันเลยทีเดียวนะคะต้องบอกว่า นักช้อปปิ้งทั้งหลายนะคะถ้ามาที่จตุจักรเนี่ยจะได้ครบทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นของทานของใช้ของแต่งบ้านสปา ต้นไม้โอ้โหแบบว่าเยอะมากและโซนที่อยู่ตรงนี้ก็ต้องเป็นโซนที่สาวๆชอบมากคือแน่นอนโซนของแฟชั่นเองค่ะเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเครื่องประดับนะคะอยู่ในโซนนี้ทั้งหมดเลยละค่ะ เสื้อผ้าเด็กยังมีเลยคุณผู้ชมค่ะคิดดูสินึกอะไรไม่ออกในจตุจักรยังมีทุกอย่างเลยนู่นนี่ นี่นะคะก็เป็นส่วนอ c เซสซอรี่ต่างๆของแต่งบ้านผ้าพันคอหมวกแก๊ป ดูของแต่งบ้านนี่นะจากทะเลนะคะมีเยอะแยะมากมาย นี่ สวัสดีค่ะที่คาดผมเบาๆนะคะ คาดเบาๆมาเดินเล่นจตุจักร และโซนนี้นะคะต้องบอกเป็นโซนที่พี่กิติเนี่ยพลาดไม่ได้เลยคือโซนหนังสือเองค่ะต้องบอกว่าตรงนี้นะคะเป็นที่รวบรวมของคนรักการอ่านนะคะไม่ว่าจะเป็นหนังสือเก่าหนังสือใหม่ magazine นะคะหรือว่าแม้กระทั่ง encyclopedia ต่างๆเรียกว่า ยันไปถึงนิยายเลยละค่ะไปดูกันดีกว่าว่าหนังสือที่นี่เนี่ยเขามีอะไรน่าสนใจกันบ้างที่สำคัญ เขาบอกเป็นหนังสือเก่าใช่ไหมคะไปดูกันดีกว่า magazine เล่มแรกที่แกถ่ายเนี่ยเมื่อประมาณปีที่แล้ว17 ปีที่แล้วจะมีไหมตามมาเลยค่ะ มุมนี้นะคะโซนนี้เนี่ยต้องนิยายเท่านั้นเลยเพราะฉะนั้นคออ่านนิยายทุกคนเนี่ยนะคะไม่ควรพลาดเลยร้านนี้ดังมากๆเลย30 บุ๊กของคุณต่อยนั่นเองค่ะดูปกสิ How to Love สี่สาวเซเลบ รักต้องลุ้น อย่างกับซีรีส์ละครแบบญี่ปุ่นเกาหลีแต่จริงๆแล้วนี่แหละฝีมือนี่นะคะการเขียนนิยายของคนไทยล้วนๆเลยดูซิแต่ละอันนี่ ต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยนิยายต้องนึกถึงร้านคุณพี่เลย
ใช่ค่ะร้านนี้ขายมานานนะคะ
มือใหม่หัดอ่านอย่างหนูนี่ควรจะอ่านเรื่องประมาณไหนก่อนคะพี่ต่อยคะ
ต้องชอบแนวไหนเนี่ย
หรือว่าอยากอ่านไปยิ้มไปบ้างกัดผ้าห่มอย่างเงี้ย
อ๋อโอ้ครับผ้าห่มเลยเหรออย่างนี้เลยลิขิตมาเนี่ยอย่างนี้เลย
กัดผ้าห่ม
อันนี้เลยอ่านแล้วแบบอืม
พระเอกหล่อมาก
ใช่
perfect ทุกอย่าง
ใช่
รูปหล่อ
อ่ะชุดนี้เป็น
คนละโลกดูสิ เจ้าจอม นี่คือหน้าตอน17 ปีที่แล้วค่ะ คนอะไรหน้าแก่แต่เด็กไม่มีวัยสาวค่ะเพื่อนๆบอกว่าโตมาปั๊บแกก็โตเป็นผู้หญิงหน้าแก่เลย นี่ดูนี่ดูท่า ขายาวแต่เด็ก ดูสิเต็มเลยอะเป็นคลังการ์ตูนญี่ปุ่น ผมนี่แหละยุคดราก้อนบอลแบบว่า หนังดังๆจำได้เลยมันจะมีแบบว่าคำสาปฟาโรห์นี่นิยายแบบว่าการ์ตูนอียิปต์อยากจะเป็นเจ้าหญิงแครอลนะคะ เวอร์จินบูลแล้วก็มีแบบสวยเฉียบเนี้ยบแบบว่าพระเอกเป็นเทสยะ ร้านนี้เราขายหนังสือเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
หนังสือคู่มือนักเรียนค่ะ
อ๋อเป็นหนังสือ
ระดับมัธยมปลายแล้วก็หนังสือวิชาชีพ
สวัสดีค่ะพี่คะ
สวัสดีครับ
หลายๆท่านแนะนำมานะคะตรงนี้เนี่ยมีร้านหนังสือแบบว่าเก่าแก่น่าสนใจเลย
ครับ
มีหนังสือประเภทอะไรบ้างคะพี่คะ
มีทั้งเรียกว่าครอบจักรวาลมากกว่าทั้งวิทยาศาสตร์
ตั้งแต่ magazine นิตยสาร วารสาร
วิชาการครบทุกอย่าง
หนู ขอเล่มที่เก่าที่สุด magazine
อ่า
คุณพี่คะอันนี้เลยไหมคะ
ได้ครับครับ
คุณหญิงอ่ะ
คุณหญิงด้วยครับ
กี่ปีแล้วคะพี่เล่มนี้
อันนี้ก็ 2,510กว่าแล้วครับ
หนูยังไม่เกิดเลยอ่ะ
ครับแหม่
โทษนะคะสนนราคาอยู่ที่เล่มละเท่าไหร่
นี่ก็เล่มมา50 บาทครับ
พี่ไม่บวกราคาเลยเหรอ
ไม่บวกครับไม่กล้าบวกเลยครับ
รับหนึ่งเล่มเลยนะคะพี่คะ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ตังมาเลยค่ะทีมงาน50 บาท อันนี้ original มากเลยมีแบบใส่กล่องไว้ด้วย กระจกอย่างดีเลยนี่หนังสือจีน อ๋อนวนิยายอ๋ออันนี้เซตนี้ประมาณเท่าไหร่คะพี่
ไม่ว่า 2,000 กว่าบาท
ไม่แพงเลยนะดูสิขอว่า
2 บาทนะ <laughs> ตั้งแต่ราคา2
โอ้
บาท
ชอบอะเล่มนี้เพิ่มหน้าเป็น44หน้าราคา2 บาทตลอดไป คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าตั้งแต่เดินมาเนี่ยนะคะร้านหนังสือที่นี่เนี่ยใหญ่ที่สุดในจตุจักรเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าแบบโอ้โหยาวมากเลยมีหนังสือทุกประเภทแล้วเก๋ก็ได้หนังสือถูกใจแล้วเล่มนึงนะคะแต่ว่า ไปถามเจ้าของร้านดีกว่าสวัสดีค่ะพี่ขาขออนุญาตนะคะนี่เก๋ได้หนังสือถูกใจมาแล้วเล่มหนึ่งด้วยนู่นสิเดี๋ยวเราค่อยคุยเรื่องหนังสือเก๋ เดินเข้ามานี่บอกว่าโอโถงอลังการมากๆเลยนี่ทั้งหมดกี่ห้องคะ
นี้12 ห้องครับ
12 ห้องนะคะ
แล้วมี2 ชั้น
2 ชั้นด้วยอ่ะดูดิคุณผู้ชมค่ะอยู่ในจตุจักรแบบนี้นี่แสดงว่าต้องเป็นตัวจริงแน่นอนมีหน้าถึงเป็นร้านเรียกว่าพี่โปรดปรานของพี่กิตินั่นเองนะคะบอกว่าพี่กิติมากี่ทีเนี้ยต้องแวะมาที่ร้านนี้ทุกครั้งเลยแสดงว่าไม่ได้เจอเจ้าของ
คุณกิตติ สิงหาปัด
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็เป็นลูกค้า
เป็นแฟนคลับที่นี่อ่ะ
ตั้งแต่เก่า ที่นี่เก่าแก่ เพราะท่านก็จะเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือ
ค่ะ
ที่ทันสมัย
ค่ะ
นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยหนังสือ magazine Monocle
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเป็นวารสารที่ด้านทั้งด้านการดีไซน์ ด้านศิลปะวัฒนธรรม แล้วก็การสื่อสารสมัยใหม่
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ตรงประเด็นกับที่พี่เขาสนใจ
ค่ะ
แล้วคนที่อยู่ทางด้านการสื่อสารเนี่ยถ้าไม่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้
ค่ะ
ก็ยังถือว่าไม่ใช่แนวหน้า
นี่ไม่ใช่ตัวจริงตกยุคไปถ้าไม่มีอ่านเล่มนี้นะคะคุณคะ
<laughs> ครับผม ที่กิติก็จะอีกเล่มหนึ่งก็คือพวก Golf Digest ซึ่งเขาสนใจอยู่นะฮะ
มีน้องหมาที่ชอบ ค่ะ อ่า พี่เก๋ชอบตีกอล์ฟ
ใช่ใช่แล้วก็จะเป็นวารสารข่าว Time Newsweek ข่าวใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเขาได้ปรับกระบวนการคัดอะไรต่างๆของแก
ค่ะ
แกไม่หยุดนิ่ง
และนี่นะคะต้องบอกว่ามุมมองแห่งความสุขอีกมุมหนึ่งของพี่กิตินะคะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงหลงเสน่ห์รักการอ่านนะคะเพราะว่านอกจากทำให้เราเนี่ยย้อนระลึกประวัติศาสตร์ความทรงจำหรือแม้กระทั่งใครหลายๆคนเนี่ยนะคะคงจะมีเรื่องราวต่างๆเนี่ยที่ผ่านตัวหนังสือผ่านเหตุการณ์ในยุคนั้นนะคะต้องบอกว่านี่แหละค่ะความสุขอีกมุมหนึ่งของพี่กิตติ สิงหาปัดนั่นเองค่ะ
เห็นได้เลยนะครับว่าความสุขของพี่กิติเกิดมาจากการสร้างความสมดุลของทั้งงานเรื่องส่วนตัวและก็ครอบครัวได้อย่างลงตัวครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับว่าความสุขสำคัญที่คุณภาพชีวิตไม่ได้สำคัญที่ปริมาณวัตถุที่ถือครองพบกันใหม่นะครับทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 2 โมงทางช่อง 5 สวัสดีครับ